بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาปราณีความจำเริญนะครับบิดายะทางนำจากอัลลอฮ์ได้โปรดประสบกับพี่น้อง ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับในยามเช้าๆอย่างนี้นะครับเราได้มาเรียนรู้เรื่องราวศาสนามาฟังเรื่องศาสนากันนะครับ ถือว่ามันเป็นประโยชน์กับตัวของเราบางครั้งชัยฏอนก็จะบอกว่า เบื่อเหลือเกินไม่อยากจะฟังนะไม่ มันมันมัน ไม่อยากจะรับฟังเขาเรียกว่านับซูมารับแบบนี้พี่น้องก็ต้องกล่าวว่าอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ขอป้องกันจากมารและชัยฏอนที่จะมาทำให้เราเบื่อหน่ายเรื่องของศาสนา เพราะว่า เวลาเราเบื่อหน่ายเรื่องศาสนาเนี่ยเราก็ไม่ได้บุญนะครับ แต่ในขณะที่เรา ฟังเรื่องศาสนาเราก็ได้บุญได้กุศล ผลบุญก็เพิ่มในบัญชีข้างขวาของเราแล้วเราก็จะได้ไปใช้มัน หรือว่าไปเห็นประโยชน์ของมันในโลกหน้าอาคิเราะห์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มา เรียนรู้กันในหัวข้อเรื่อง นะครับการดะวะห์การเชิญชวนเนี่ยนะเชิญชวนเชิญชวนก็ไม่ว่าจะเป็นการเชิญชวนหัวหน้าครอบครัวเชิญชวนคนในครอบครัวนะครับ ให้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 ละหมาดเอาง่ายๆนะให้ละหมาดคือให้ปฏิบัติศาสนกิจต่างๆนานาหรือว่า คอเตบก็ดีนะครับเชิญชวนอิหมัมก็ดีเชิญชวนคนให้ ปฏิบัติศาสนกิจทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับกระบวนการขั้นตอน ควรจะเป็นอย่างไร รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลักการมันควรจะเป็นอย่างไรรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางกรอบเอาไว้นะครับมากมายแต่วันนี้นำเสนอแค่หนึ่งเรื่องนั่นก็คือ ท่านรอซูลบอกว่ายัสซิรูวะลาตุอัสซิรูนะครับจงทำให้ง่ายนะครับในการเชิญชวนเนี่ยจงทำให้ง่าย นะครับวะลาตุอัสซิรูอย่าทำให้ยาก วะบัชชิรูและจงบอกข่าวดีคือ ให้มันมีสิ่งจูงใจว่างั้นวะลาตุอัสซิรูวะลาตุนัฟฟิรู แล้วอย่าสร้าง เ เรื่องจนกระทั่งทำให้เขาหนีออกไปอันนี้คือหลักการนะครับ คือหนึ่งยัสซิรูนะครับทำให้ง่ายยกตัวอย่างเช่นเวลาเราจะ ทำการ สอนลูกเราให้ ให้ละหมาดนะครับ ในละหมาดเล็กๆเนี่ยนะครับ เราก็ต้องพยายามให้ของที่ง่ายก่อน ยกตัวอย่างเช่น นะครับการละหมาดก็จะต้องมีสิ่งที่จะต้องอ่านและต้องจำนะครับก็มีหลายอย่าง แต่สิ่งที่เราต้องการที่จะให้ลูกของเราได้ก่อนก็คือการอ่านฟาติฮะห์ อ่านบิสมิลลาห์แล้วก็อัตตะฮิยะห์เพราะฉะนั้นอัตตะฮิยะห์อาจจะยากก็เอาอ่านฟาติฮะห์ก่อนฝึกอ่านฟาติฮะห์ และจะทำยังไงให้ง่ายก็คือหนึ่งนะครับ เราก็จะต้องสอนเขาและให้เขาหัดอ่านนะครับ บางครั้งบางคนก็เรียนมาตั้งแต่อลิฟบาตาแล้วนะครับก็ได้แล้ว และอย่างจะทำให้ง่ายก็คือเปิด เปิด YouTube เปิดอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับเปิด YouTube ให้เขาฟัง เวลาฟังไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่านตามเรื่อยๆมันจะง่ายในการที่จะให้เขา จดจำอย่างง่าย ดังนั้นพ่อแม่ก็อาจจะ วางระบบว่าเออ มาอ่านกุรอานนะเปิด YouTube ให้ฟังอารมณ์อ่านตามเด็กมันจะง่ายและเด็กจะจำง่ายสมองก็จะจำง่ายอันนี้ก็เรียกยัสซิรูทำให้ง่าย และสิ่งที่ทำให้ง่ายก็คือวัยของเขาด้วยวัยของเขาเนี่ยเป็นวัยที่อยากจะจำอยู่แล้วก็รีบเอาอันนี้ใส่เข้าไปมันก็จะง่ายขึ้น เวลาตุอัสซิรูอย่าทำให้ยากนะครับก็คืออย่าไปเอาอะไรจะอะไรมาให้เยอะแยะมากมายจนกระทั่งเกิดความรู้สึกว่ารับไม่ไหวเลยไม่รับอะไรเลยนะครับ เออไอ้นั่นก็ต้องไอ้นี่ก็ต้องไอ้นั่นก็ต้องท่องไอ้นั่นก็ต้องจำนี่ก็ต้องจำเยอะแยะมากมาย นะครับซึ่งบางครั้งไม่ใช่รุกลของมันมันเป็นสุนัต เราก็เอามาใส่ซะก่อนจนกระทั่ง เด็กรู้สึกว่ามันหนักก็เลย ปฏิเสธไปเลยคือปิดประตูไม่รับเลยนะครับนี่คือการที่ว่า ยัสซิรูวะลาตุอัสซิรูนะครับ แล้วก็ประการต่อมาก็คือก็หมายถึงอยากจะบอกว่าเวลาสอนให้เขาอ่านฟาติฮะห์ได้ก็ชมเชยเขามีรางวัลให้กับเขานะครับอันนี้เขาเรียกทำให้ง่ายขึ้น วะบัชิรูวะลาตุนัฟฟิรูนะครับก็คือบอกข่าวดีกับเขาถ้าท่องกุรอานหรืออ่านฟาติฮะห์ได้เนี่ยจะมีผลบุญอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวป๋าเดี๋ยวย่อก็จะมีรางวัลให้อย่างนั้นอย่างนี้ นะครับเขาเรียกว่าบัชิรูวะลาตุนัฟฟิรู นะครับแต่อย่าทำให้อย่าทำให้เขาเบื่อหน่ายแล้วหนีห่าง คือทำให้มันยากจนกระทั่งไม่อยากจะเอาอะไรแบบนี้ไม่อยากจะอ่าน อันนี้ยกตัวอย่างแค่ตัวอย่างเดียวกับมุมเดียวเล็กๆแต่เป็นมุมเยอะมุม มุมเล็กๆคือมุมครอบครัวแต่มันเป็นมุมของคนทั่วไปนะครับ มุมของคนทั้งโลกว่ากันง่ายๆนะครับ ก็นี่คือหลักการง่ายๆนะครับแล้วก็ไปปรับใช้กันนะครับกออิดะห์คือหลัก หลักคิดที่นบีบอกว่าบัส ยัสซิรูวะลาตุอัสซิรูจงทำให้มันง่ายอย่าทำให้ยากคุณก็ต้องไปคิดนะครับว่าจะทำไงให้มันง่าย แล้วก็ให้ได้ง่ายๆหรือบัชิรูวะลาตุนัฟฟิรูจะทำยังไงให้เขาชอบเขารักอย่าไปทำยังไงให้กดดันหรือทำให้ เขาหนีหายหนีหายออกไปหรือหนีห่างออกไป นี่คือหลักการนะครับบางครั้งบางคนบางกลุ่มนะครับ ก็เอาให้มันยากจนกระทั่ง ไม่อยากจะรับไม่อยากจะฟัง ดังนั้นก็จะมองเห็นว่าคนในสังคมเนี่ยร้อยคนเนี่ย เวลาเราเอาเรื่องยากมากๆเนี่ย แล้วก็ไม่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 สร้างความพึงพอพระทัยพอใจก่อนเนี่ย คนประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ คนก็จะหนีหายไปเลยไม่เอาอะไรทั้งสิ้น นะครับจะเหลือประมาณสักสามสิบที่อัลลอฮฺฮิดายะห์ให้บ้างอะไรบ้างเนี่ยก็จะมาเอา ก็จะมาสนใจเรื่องศาสนาอีกประมาณหกสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า ไปแล้วไปอยู่ที่ไหนก็ที่ไหนที่ไหนไม่รู้ด้วยอาจจะเป็นด้วยเหตุที่เรา สร้างความ เบื่อหน่ายสร้างปัญหาจนกระทั่งเขาก็ไม่รับแล้วก็หนีไปมันคือความรับผิดชอบของเราหรือเปล่าก็ต้องถามอย่างนั้นนะครับ มันคือความรับผิดชอบของคนที่ ดะวะห์เผยแพร่หรือเปล่าที่ทำให้พวกเขาเหล่านั้นหนีหายไป นะครับหรือเป็นความรับผิดชอบร่วมกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์